สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็ เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้พ่อพงษ์พามาเลาะสวนอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ครั้งสุดท้ายที่พ่อพงษ์ได้มาตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พ่อพงษ์จะพาเลาะดูสวนนะครับ ว่าจะได้อะไรติดไม้ติดมือไปบ้างนะครับ อันนี้นะครับเป็นแปลงดอกกระเจียวนะครับ นี่ครับ ดอกกระเจียวครับ ดอกดินกำลังเกิดเยอะเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อพงษ์จะเก็บดอกกระเจียว ไป กินกับป่นปลาด้วยนะครับ เดี๋ยวตามพ่อพงษ์มาเลาะสวนเลยนะครับ มาครับมาเก็บดอกกระเจียวกันครับ ดอกกระเจียวในสวนเนี่ยครับ ดอกดินครับกำลังเกิด นี่ครับเวลาเก็บนี่ก็ต้องโยกโยกก่อนนะครับ โยกโยกแล้วก็ดึงขึ้น เพราะว่าเราก็จะได้โคนมันด้วยครับ จะได้โคนดอกกระเจียว นี่ครับ ก็จะโยกโยกนะครับ แล้วก็ดึงขึ้น นะครับ เวลาเรากินนี่เราก็เอาดอกอ่อนๆแบบนี้ครับ ดอกตูมๆ นะครับ แปลงดอกกระเจียวเห็นไหมครับ ดอกตูมๆนี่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 ครับนี่ นี่ดอกตูมๆเลย ดอกแบบนี้แหละครับกำลังหวานเลย
โอ้ยไม่ได้
ขาดเลย นี่ครับ นี่ครับ ดอกอ่อนๆเลยครับ ยอดอ่อนๆ หวานๆ โอ้อันนี้ สี่ดอกอ่อนๆ นี่ครับ โยกโยกโยก แล้วก็ดึงขึ้นตรงๆ อ่อนมาก
ขาด
วันนี้มาเก็บดอกกระเจียวครับเป็นดอกดินครับ
ขาด
นี่กำลังกินเลย ตอนเย็นจะป่นปลาครับเอาไปกินกับป่นปลา
โบหัว
มาทั้งเง่าเลย
ไม่ชำนาญการ กินไม่ทันเก็บไม่ทัน
มันไม่ได้มาหลายวันมันก็เลยดอกมันก็เลยแก่ครับ นี่ครับ
นี่ดอกตูม
เนี่ยดอกแบบนี้อร่อยเลยครับ หวานกรอบไม่เผ็ดไม่เฟือนครับ
ขาดจ้ะ นี่ ขาด ดอกตูมๆก็เยอะ
นี่แหละดอกตุ้มๆอ่อนๆแบบนี้แหละ นี่ครับเห็นไหมครับยอดขาวๆอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเงามันขึ้น หลุดก่อน
กำลังเกิดเยอะเลยครับ ดอกดินมันนะ ดอกนี้อ่อนๆนะ
เดี๋ยวเงามันขึ้นออกมาด้วย
ดินมันแข็งอยู่เวลาเราถอนมันก็เลยไม่ค่อยได้โคนครับ เพราะฝนมันยังไม่ตกมาเยอะ
อืมต้องอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้อ่อนแซ่บ
ไหนดูซิได้เยอะไหม โอ้ พอได้กินกับป่นอยู่ครับนะดอกกระเจียว ครับ นี่ครับผักหวานป่ายอดกำลังงามเลยครับ วันนี้ก็ได้ผักหวานป่าไปแกงด้วย นะครับเก็บผักหวานเราก็ใช้วิธีลิเอานะครับไม่เด็ดยอดนะครับ เพราะว่าถ้าเราลินี่มันก็จะแตกขึ้นมาตรงจุดเดิมครับอันนี้พ่อพงเก็บไปแล้วสามรอบนะครับเนี่ยตรงจุดนี้นะ่ะ อันนี้รอบที่สามครับ ยอดอวบยอดอ่อนยอดงามมากเลยครับ ดกมากเลยครับนะเห็นไหมครับ
อืมหล่น
เป็นพวงเป็นพวงเลย
นี่ตรงนี้นี่
ไหนไหนโอ้เป็นพวงเลยครับนะนะ
นี่ตรงนี้ก็เยอะนี่
อยู่นั่งเก็บเลยติดดินเลยครับ อันนี้เป็นซุ้มหม่อนนะครับ ที่พ่อพงทำไว้อยู่ข้างแปลงดอกผักกระเจียวครับ ได้แล้วครับนี่ครับของกินวันนี้ ครับ แล้วก็จะกลับแล้ว อันนี้ก็มีมะม่วง อันนี้ได้หัวดอกกระเจียวด้วยครับขุดเอาเอาไปฝากเพื่อนเพื่อนอยากได้ครับ ก็เลยขุดให้ อันนี้ก็เป็นผักหวานป่าครับอันนี้ก็คะน้าเม็กซิโก อันนี้ก็ ลูกมอนนะครับหรือว่ามันเบอรี่นะครับ อันนี้ครับ ของโปรดพ่อพงเลย ดอกกระเจียวครับอดอกดินมันครับ จะเอาไปกินกับป่นปลาเย็นนี้ครับ แล้วอันนี้ก็หัวปลีครับ ได้ของกินแล้วก็กลับบ้านกันครับคราวนี้ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
สวนครัวของพ่อ จงรอลูกกลับคืนมา รดน้ำปลูกผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขเท่านี้ก็เพียง พอแล้ว